นี่นะคะหลังจากที่เรากินขนมจีนมาแบบแน่นมากๆแล้วก็บอกตัวเองว่าไม่เอาแล้วนะโบต้องกินตัวเอสเน่ล้มช้างแล้วนะคะก็เลยขึ้นรถมาค่ะจัดจัดเอสเน่ล้มช้างไปหนึ่งแคปซูลพอค่ะเพราะตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของการคุมหิวค่ะลดการทานจุกจิกระหว่างวันได้ดีมากคือน้องอ่ะคุมหิวได้ สี่ถึงแปด ชั่วโมงเลยนะคะในหนึ่งแคปซูล เนี่ยค่ะอีกอย่างนะคะที่สำคัญนะน้องเป็นตัวช่วยในเรื่องของการเร่งเผาผลาญค่ะซึ่งจะทำให้เราเหงื่อออกระหว่างวันเหมือนเราได้ออกกำลังกายเลยนะคะนี่ กินคู่กับตัวโกโก้ค่ะซึ่งตาไปชงมาให้เดี๋ยว อืม เอาจริงนะถ้าติดแบรนด์นี่ก็คือรู้ไม่ไม่ไม่รู้สึกแบบ แปลกเลยนะ เพราะมันอร่อยสองซองนี่คือแบบ เข้มมาก
ทางตะวันตกเฉียงใต้ไปยังถนนสมโภชเชียงใหม่ มุ่งหน้าทางตะวันตกแล้วเลี้ยวซ้าย